สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องทิศทางค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องทิศทางกันค่ะ คำแรกค่ะคำว่า ตรงไป ตรงไป เรามาฝึกตามครูค่ะ ตรงไป ต่อไปค่ะ คำว่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ลองมาฝึกตามครูค่ะ เลี้ยวซ้าย เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ลองมาฝึกตามครูค่ะ เลี้ยวขวา ต่อไปค่ะ คำว่า กลับรถ กลับรถ ลองมาฝึกตามครูค่ะ กลับรถ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ข้างหน้า ข้างหน้า ลองมาฝึกตามครูค่ะ ข้างหน้า ต่อไปค่ะ คำว่า ข้างหลัง ข้างหลัง ลองมาฝึกตามครูค่ะ ข้างหลัง ข้างหลัง ต่อไปค่ะ คำว่า ข้างบน ข้างบน ลองมาฝึกตามครูค่ะ ข้างบน เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ข้างล่าง ข้างล่าง ลองมาฝึกตามครูค่ะ ข้างล่าง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ข้างใน ข้างใน ลองมาฝึกตามครูค่ะ ข้างใน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้างนอก ข้างนอก เรามาฝึกตามครูค่ะ ข้างนอก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ซ้าย ซ้าย เรามาฝึกตามครูค่ะ ซ้าย ต่อไปค่ะคำว่า ขวา ขวา ลองมาฝึกตามครูค่ะ ขวา ขวา ค่ะ ต่อไปคำว่า ระหว่าง ระหว่าง ลองมาฝึกตามครูค่ะ ระหว่าง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ติดกับ ติดกับ ลองมาฝึกตามครูค่ะ ติดกับ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ตรงข้าม ตรงข้าม เรามาฝึกตามครูค่ะ ตรงข้าม ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ใกล้ ใกล้ มาฝึกตามครูค่ะ ใกล้ เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่า ไกล ไกล เรามาฝึกตามครูค่ะ ไกล ต่อไปค่ะคำว่า สี่แยกไฟแดง สี่แยกไฟแดง ลองมาฝึกตามครูค่ะ สี่แยกไฟแดง ต่อไปค่ะคำว่า วงเวียน วงเวียน ลองมาฝึกตามครูค่ะ วงเวียน เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า สามแยก สามแยก ลองมาฝึกตามครูค่ะ สามแยก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่กันค่ะ เห็นภาพนี้แล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะ อะไรคะ ภาพนี้คือ บ้านค่ะ ออกเสียงตามค่ะ บ้าน ต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ วัดค่ะ วัดค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ โรงงาน โรงงาน ต่อไปค่ะ เห็นภาพนี้แล้วอะไรคะ ร้านค้า ร้านค้า ต่อไปค่ะ ท่ารถ ท่ารถ และอีกคำนี้คืออะไรคะ ตลาด ตลาดค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้คือ โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาล เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน แล้วคำศัพท์สุดท้ายนี้ค่ะ เรียกว่า ธนาคาร ธนาคารค่ะ โครงสร้างประโยคค่ะ เรามาดูกันว่าประโยคมีโครงสร้างยังไงนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามค่ะ จะถามด้วยคำว่า ที่ไหน ที่ไหน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า where ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สถานที่ค่ะ ตามด้วยคำว่า อยู่ แล้วคำสุดท้ายคือคำว่า ที่ไหน ตัวอย่างเช่น โรงเรียนอยู่ที่ไหน ตัวอย่างเช่น ธนาคารอยู่ที่ไหน เวลาตอบค่ะ นักเรียนจะเห็นจากโครงสร้างประโยคค่ะ ธนาคารอยู่ตรงข้ามตลาด ดูจากแผนที่นะคะ ธนาคารอยู่ที่ไหน ธนาคารอยู่ตรงข้ามตลาดค่ะ ลองดูจากแผนที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ภาพบ้านค่ะ ลองมาถามกันดูสิคะ บ้านอยู่ที่ไหน อีกครั้งค่ะ บ้านอยู่ที่ไหนค่ะ จากแผนที่นะคะ บ้านอยู่ระหว่างวัดกับตลาดค่ะ บ้านอยู่ระหว่างวัดกับตลาด อันนี้บ้านนะคะ บ้านอยู่ระหว่างวัดกับตลาดค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คือคำว่าอะไรคะ จากภาพ ปั๊มน้ำมันค่ะ ลองถามดูสิคะ นักเรียนจะถามว่าอะไรคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหน คำตอบค่ะ ปั๊มน้ำมันอยู่ติดกับโรงพยาบาลค่ะ ปั๊มน้ำมันอยู่ติดกับโรงพยาบาลค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน คำตอบค่ะ ตรงไป แล้วเลี้ยวขวาค่ะโรงพยาบาลอยู่ระหว่าง สถานีตำรวจกับธนาคารค่ะ เราลองมาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำว่า ติดกับค่ะ พูดตามค่ะติดกับค่ะ ต่อไปคำว่า ระหว่างค่ะ ระหว่างค่ะ ต่อไปคำว่า ตรงกันข้าม คำว่า ตรงข้ามค่ะ ตรงข้ามค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดู บทสนทนากันนะคะ บทสนทนาอันแรกค่ะ เราจะถามว่า ขอโทษครับ ถ้ารถไปทางไหนครับ ขอโทษครับ ถ้ารถไปทางไหนครับ เดินตรงไป ถึง สี่แยก แล้ว เลี้ยวซ้าย อยู่ ข้างหน้า อีกครั้งนะคะ เดินตรงไป ถึงสี่แยก เลี้ยวซ้าย ถ้ารถอยู่ข้างหน้าค่ะ เป็นยังไงคะยากไหมคะ เรามาดูคำถามต่อไปค่ะ คำถามนี้ก็คือก่อนที่เราจะถามใครเราจะต้องพูดคำว่า ขอโทษค่ะ ลองพูดสิคะ ขอโทษค่ะ ทุกครั้งที่เราจะไปถามใครเราต้องพูดคำนี้ค่ะ ขอโทษค่ะ จากตัวอย่างนะคะเราลองมาดูรูปภาพแล้วลองถามสิคะ ภาพนี้จะถามว่าอะไรคะ ถามว่า ขอโทษค่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนคะ คำตอบค่ะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ อยู่นู่นอยู่ไหนคะ ห้องน้ำอยู่ข้างบนครับ ห้องน้ำอยู่ข้างบนครับ เป็นยังไงบ้างคะ เรียนเสร็จแล้วพอเข้าใจไหมคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันด้วยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ คราวนี้นักเรียนก็ ดูแผนที่แล้วตอบคำถามค่ะ อันแรกค่ะคำถามนี้อ่านว่าอะไรคะ สนามบินอยู่ติดกับ สถานีตำรวจค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ร้านค้า อยู่ ตรงไหนคะ นักเรียนลองตอบดู ร้านค้าอยู่ตรงไหนคะ ร้านค้าอยู่ ด้านหลังวัดค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารค่ะ ร้านอาหาร อยู่ ตรงไหนคะ อยู่ใกล้สี่แยก ร้านอาหารอยู่ใกล้สี่แยกค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ถ้ารถอยู่ลองดูภาพสิคะ ถ้ารถอยู่ไหนคะ ถ้ารถอยู่ ข้างหน้าโรงงานค่ะ ถ้ารถอยู่ ข้างหน้าโรงงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองทำแบบฝึกหัดแล้วพอเข้าใจไหมคะ อาจจะยากนิดนึงสำหรับเรื่องของทิศทาง วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ แล้วเจอกัน บทเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ